คณะอนุกรรมาธิการวิสามัญศึกษาปัญหาการบังคับใช้พระราชบัญญัติภาษีเงินได้ปิโตรเลียม เสนอแก้ไขกฎหมายเสียภาษีค่าภาคหลวงณสถานที่ผลิต แทนการเสียณที่จ่ายค่ะ การประชุมคณะอนุกรรมาธิการวิสามัญศึกษาปัญหาการบังคับใช้พระราชบัญญัติภาษีเงินได้ปิโตรเลียม พ.ศ. 2514 มีนายกันนพ ธนภัควิน เป็นประธานการประชุมเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทาง แก้ไขปัญหารายได้และภาษีอากรตามกฎหมาย ว่าด้วยปิโตรเลียมและภาษีเงินได้ปิโตรเลียม โดยมีข้อเสนอให้มีการแก้ไขกฎหมาย ให้เสียภาษีค่าภาคหลวงจากเดิม เป็นการเสียณที่จำหน่าย เป็นการเสียณสถานที่ผลิตแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับการคำนวณปริมาณของมูลค่าปิโตรเลียมให้เป็นกฎหมายลูก ขณะที่การกำหนดราคา หลักเกณฑ์หรือเงื่อนไขให้อยู่ในกฎกระทรวง วิธีการคำนวณ 2 วิธีจะนำมาเปรียบเทียบกัน เพื่อให้ได้อัตราค่าภาคหลวงที่มีจำนวนเงินสูงกว่า ซึ่งเป็นหลักการที่ใช้อยู่ในการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีข้อเสนอแนะให้ยกเลิกการลดจำนวนและการลดหย่อนค่าภาคหลวง หรืออาจจะใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอากรเพิ่มเติม แทนการลดหย่อนค่าภาคหลวงสำหรับพื้นที่ที่จำเป็นต้องพัฒนาการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมเป็นพิเศษ โดยนายนพ สัตยาไสยที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการได้แสดงความเห็นว่า ข้อเสนอดังกล่าวควรเป็นข้อเสนอในการสนับสนุนมาตรการที่ดึงดูดใจนักลงทุน อย่างไรก็ตามกฎหมายฉบับดังกล่าวที่มีผลกระทบระดับประเทศนั้น จะต้องพิจารณากันอย่างละเอียด เพราะปิโตรเลียมเป็นสมบัติของคนในชาติ และประเทศจะต้องได้ประโยชน์มากที่สุด ส่วนการนำระบบแบ่งปันผลผลิตมาใช้แทนระบบสัมปทานนั้น คณะอนุกรรมาธิการจะพิจารณาจากข้อเสนอของคณะทำงานและกลุ่มองค์กรที่เรียกร้องด้วย อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพร้อมคณะ ยื่นเรื่องขอความเป็นธรรมกรณีเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ตรวจยึดหมีควายที่ฝากเลี้ยงไว้ที่วัดป่าหลวงตาบัวญาณสัมปันโน พลเรือเอกวัลลภเกิดผลประธานคณะกรรมาธิการการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ รับหนังสือจากนายสิริหวังบุญเกิด อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพร้อมคณะ เพื่อขอความเป็นธรรมและร้องเรียนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กรณีตรวจค้นวัดป่าหลวงตาบัวญาณสัมปันโนจังหวัดกาญจนบุรี และทำการตรวจยึดสัตว์ป่าที่อยู่ในบัญชีฝากเลี้ยงอาทิหมีควายจำนวน 6 ตัวซึ่งวัดป่าหลวงตาบัวญาณสัมปันโนได้ทำการเลี้ยงสัตว์ป่าหลายชนิดมาเป็นระยะเวลานาน มีใบอนุญาตให้จัดตั้งและดำเนินการสวนสัตว์สาธารณะ ซึ่งแสดงว่ามีความพร้อม และที่ผ่านมาวัดได้ดูแลสัตว์เป็นอย่างดี จึงขอให้คณะกรรมาธิการดำเนินการตรวจสอบการกระทำของเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และขอให้ระงับการตรวจยึดสัตว์ที่อยู่ในการดูแลของวัด จนกว่าจะได้ข้อสรุปพลเรือเอกวัลลภกล่าวว่าจะนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่การพิจารณา พร้อมเชิญผู้เกี่ยวข้องเข้าชี้แจง และเห็นว่าสัตว์บางชนิดถูกเลี้ยงโดยคนมาเป็นระยะเวลานาน เมื่อปล่อยคืนสู่ผืนป่าจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ช่วงนี้ไปติดตามรายงานพิเศษเสียงเพื่อการปฏิรูปค่ะ
นักการเมืองเนี่ยผมอยากให้มีให้เลือกแค่ปีละ4 ปีครั้งแต่เลือก2 ครั้งแล้วคุณเว้นสักปีหนึ่งเว้นสักฤดูหนึ่ง อะไร5 ปีเว้นไป5 ปีแล้วคุณจะเลือกตั้งใหม่ได้ทุกคนให้มีหน้าที่ดำรงตำแหน่งการเมืองได้แค่2 ครั้ง คือ2 วาระ8 ปี แล้วพอจากนั้นอีก4 ปีคุณต้องเว้น ครับคือตรงนี้คือจะได้ไม่สร้างฐานอำนาจไว้ ในตัวเองมากนัก นะและอย่างหนึ่งพรรคการเมืองในประเทศไทยมากจัด มากจนกระทั่งบอกว่า พอ จะเลือกตั้งอย่างผมอยากจะเป็นรัฐมนตรีผมก็ออกไปตั้งพรรคใหม่ พอเลือกตั้งออกมาเสร็จปั๊บ ถ้าอยากให้ผมไปร่วมรัฐบาลคุณต้องให้ตำแหน่งผมนะ แล้วทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตาว่าเดี๋ยวพอเลือกตั้งใหม่เดี๋ยวจะต้องตั้งพรรคใหม่ไว้เดี๋ยวจะได้เป็นรัฐมนตรีอีก อันนี้ในความเห็นที่ผมเห็นนะ แล้วก็คือก็เกิดการแข่งแย่ง การแข่งขันกันมากแต่แข่งขันกันทำความไม่ค่อยดีให้ประชาชนเนี่ยเบื่อหน่าย แต่ถ้าเราทำแข่งขันกันในทางความดีคือพรรคการเมืองมีในประเทศไทยมีสัก6 พรรค นะ คนในพรรคจะต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนได้มองเห็น ต้องทำนะต้องเลือกต้องทำให้ดีประชาชนเห็นแล้วถึงจะได้ทำให้มีงานโดดเด่นขึ้นมาคนก็จะเลือกแล้วประชาชนจะมีความเชื่อมั่นเยอะ
ผมอยากให้เราไปพูดเรื่องธรรมาภิบาลของผู้นำนะครับ เรื่องเพราะว่าประเทศไทยถ้าเกิดขาดผู้นำที่มีหลักธรรมาภิบาลนี่มันเกิดปัญหา ไม่ว่าเราจะทำอะไรถ้าเกิดว่าผู้นำขาดเรื่องธรรมาภิบาล ปัญหาประเทศเกิดขึ้นแน่ไม่ว่าจะไปรูปอะไรทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจสังคมอะไร ถ้าเกิดว่าผู้นำ มันไม่มีหลักธรรมาภิบาลนี่ประเทศไทยเกิดปัญหานะครับ ไม่ว่าเราจะเอาประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเรื่องอะไรไปรูปเรื่องการศึกษาการเศรษฐกิจทุกอย่างเนี่ยเมื่อทุกคนมีเรื่องของเศรษฐกิจความรู้แต่เรื่องไม่มีเรื่องคุณธรรมธรรมาภิบาลในตัวจิตใจ มันก็เกิดปัญหาในหลักการบริหารแน่นอน
กลับมาติดตามข่าวรัฐสภาได้อีกครั้งในช่วงต่อไปค่ะ